สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ยายหมอโอ โอทราเวลเลอร์ แปดแปดแปด ประเด็นที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้เกี่ยวกับศาสตร์ปรัชญา จิตวิทยา และศาสตร์มูเตลูทั้งหลายค่ะ วันนี้โอขอเล่าถึงศาสตร์การทำนายโชคชะตา ศาสตร์หนึ่งที่โอได้ประสบพบเจอมาจากประสบการณ์จริงค่ะ ศาสตร์นั้นก็คือการดูดวงจากกากกาแฟของชาวตุรกี ตอนนั้นโอได้ไปเรียนภาษาฮินดีที่ประเทศอินเดีย และได้พบเจอกับเพื่อนต่างชาติมากมายเลยค่ะ ก็เลยได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องของความเชื่อและวัฒนธรรมกันค่ะ เริ่มต้นก็คือวันนั้นเพื่อนชาวตุรกีเชิญโอและเพื่อนๆให้ไปนั่งจิบกาแฟในห้องของพวกเขา เป็นกาแฟของชาวตุรกีโดยเฉพาะค่ะ พอเราดื่มเสร็จแล้วเพื่อนจึงได้บอกว่าเขาขอดูถ้วยกาแฟของแต่ละคน แล้วบอกว่านี่เป็นความเชื่อว่ากากกาแฟที่ติดอยู่ในแก้วนั้น สามารถบอกคำทำนายได้ค่ะ พอเพื่อนได้อ่านคำทำนายให้แต่ละคน หลายคนที่ได้ดูดวงในวันนั้นก็ว่าตรงค่ะ ส่วนเรื่องของโอก็คือตรงมากๆ ตั้งแต่ประโยคแรกที่เพื่อนพูดขึ้นมา โอก็รู้ทันทีว่าเพื่อนรู้และเห็นจริงๆ ถือว่าศาสตร์การทำนายจากกากกาแฟเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ให้โอรู้ว่าเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยบนโลก แถมเพื่อนชาวตุรกีก็ยังเล่าให้ฟังว่าศาสตร์นี้มีมาอย่างยาวนาน และชาวตุรกีก็ทำนาย พูดคุยกันทำนองนี้เป็นประจำค่ะ ในตอนนั้นเองโอก็ยังไม่ได้มาเข้าสู่วงการของการดูดวง เป็นศาสตร์ดูดวงที่เรามาใช้ไพ่ในการดูดวงโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ได้เจอในวันนั้น เหตุการณ์ในวันนั้นก็เลยเป็นเรื่องแปลกใหม่ แล้วก็เรื่องที่เป็นความรู้ใหม่มากๆเลยค่ะ กาแฟของชาวตุรกีที่โอได้ลิ้มรสเนี่ย ถือว่ามีความเข้มข้นในเรื่องของกาแฟ คือที่แน่ๆเนี่ยเขาจะมีกากมีผงอยู่ในนั้น ก็จะให้รสชาติหรือสัมผัสที่สากลิ้นนิดๆ แต่โอมองว่ามันเป็นเสน่ห์ คือรสชาติของเขาเนี่ยจะไม่ขมค่ะ แต่เวลาดื่มก็จะดื่มเป็นแก้วเล็กๆ แบบถ้วยน้ำชาบ้านเราค่ะ จิบกาแฟคู่กับขนมเตอรกีต คือเวลาเขาออกเสียงเนี่ยเขาจะออกเสียงประมาณว่าเตอรกีตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าออกเสียงประมาณนี้นะ ซึ่งขนมตุรกีเนี่ยนะคะ หรือตุรกีเนี่ยเขาเป็นขนมของชาวตุรกีค่ะ ลักษณะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า คือขนาดเท่าๆลูกเต๋าของของบ้านเราเลยที่ใช้ทอยๆกันเนาะ ทีเนี้ยรสชาติของขนมเนี้ยก็จะหวานๆจืดๆ เนื้อสัมผัสจะเป็นเนื้อหนึบๆ เหมือนเราเคี้ยวแป้งที่ให้ความรู้สึกหนุบหนับ แต่เมื่อทานคู่กับกาแฟตุรกีแล้วเนี่ย จะให้รสชาติที่อร่อยลงตัวพอดีกันเลยค่ะ กากกาแฟที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรูปของแต่ละสิ่งได้เลยนะคะ ทั้งรูปคน รูปสัตว์ รูปบ้าน แล้วก็ที่สำคัญในวันนั้นเนี่ย เพื่อนของโอคนหนึ่งเขาได้รูปพระพิฆเนศด้วยค่ะ ตอนที่ดูดวงในวันนั้นยังคงเป็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นจากเพื่อนๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวตุรกีค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ดีๆที่โออยากนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่าบนโลกใบนี้ศาสตร์ของการทำนายมันมีมากมายหลากหลายศาสตร์มากๆ ซึ่งจะค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องทีละเรื่องเพื่อให้ผู้คนที่ได้มาฟังในคลิปของโอได้รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์มูเตลูมากขึ้น หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรม แล้วก็ความคิดความเชื่อปรัชญา แล้วก็จิตวิทยาอีกด้วยค่ะ สำหรับในวันนี้ก็จบเรื่องราวไปเพียงเท่านี้แล้ว ผู้ใดนะคะที่สนใจที่จะดูดวงกับโอ โอรับดูดวงโดยดูเป็นแบบวิดีโอคอลหรือว่าเป็นการคอลแบบใช้เสียงเฉยๆก็ได้ คุยได้สูงสุด สอง ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ค่าครูเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณอยากจะให้โอเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ แปดแปดแปด สะกดนะคะ มีตัว แอท นะคะ แล้วก็ตัว O แล้วก็ตัว H H ฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีเลข แปด สามตัวค่ะ จะอ่านว่า แอท โอ แปดแปดแปด นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อเดียวกับ ชื่อเดียวกับช่องของโอได้เลยค่ะ ก็คือยายหมอโอ โอทาวเวอร์ แปดแปดแปด หรือจะเข้าไปติดตาม YouTube ในเรื่องของการไปเที่ยวอินเดีย หรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการเที่ยวการกินอย่างอื่น หรือในเรื่องอื่นๆก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามหรือรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ